สวัสดีครับผม สวัสดีคนดู ยี่สิบเจ็ด ท่านนะครับ ให้ดูบรรยากาศช่วงเย็นนะครับพี่ๆ นี่นะครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับผม สวัสดีคนดู ยี่สิบเจ็ด ท่านนะ เข้ามาพูดคุยกันนะครับผม สวัสดียามเย็นนะครับ เดี๋ยวนะครับพี่ๆครับ ก็เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อืม สวัสดีคนดู สามสิบเอ็ด ท่านนะครับ สวัสดีใกล้ค่ำครับผม สวัสดีครับ จินดาไปไหนขอถามหน่อย ก็ อืม เดี๋ยวผมตอบนะครับ น้องหญิงไปไหนแล้วครับ น้องหญิงอยู่ครับ น้องหญิงเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะพี่พี่ว่าไปปะ นะ น้องหญิงเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ ก็ใครที่เข้ามารับชมไลฟ์เนี่ย ผมขอคนละหนึ่งไลฟ์กันด้วยนะพี่ๆนะ ก็อยากจะถามอะไรก็ คอมเมนต์กันได้นะครับ ก็มีคนถามหาพี่จินดา พี่ตั๊ก แล้วก็พี่หญิงเนี่ยเยอะกันมากเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะตอบให้นะครับ อืม สวัสดีคนดู สี่ สี่สิบสอง ท่านนะครับ สวัสดีค่ะน้องเบส สวัสดีครับผม สวัสดียามเย็นนะ ก็ตอนนี้ก็มืดแล้วด้วย ใกล้จะมืดแล้วนะครับนี่บรรยากาศ นะครับ ก็ถ้าผมออกไปข้างนอกเนี่ยกล้องจะแบบไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะ เป็นไง เป็นไงไปกับเพื่อนสอนเป็นไงบ้าง โห ไปกับสอนนี่ก็คือแบบ สุดยอดอะพี่ๆ ได้เจอสิ่งลี้ลับเยอะแยะนะครับ สวัสดีค่ะน้องเบสดูแลสุขภาพ
เนอะ
เออ ดูแลสุขภาพ จะคิดถึงน้องหญิงจังเลย ครับ น้องหญิงก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะ ป้าวาสนายังอยู่บ้าน ยังอยู่บ้านตักหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าป้าวาสนาเนี่ยอยู่ที่ไร่นะครับ เพราะว่าพี่จินดาเนี่ย แม่พี่จินดานะครับทำไร่อยู่คนเดียวนะครับ ป้าวาสนาก็อยู่ที่ไร่นะ ช่วงนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวหาป้าวาสนาเลยนะครับ
ฮัลโหลเออ
ขอหวยหน่อยงวดหน้า ได้ครับผม
นั่นแหละไม่ได้แหละไอ้เคยอุ้ยไอ้เคยอุ้ยแล้วไง
ก็
อ๋อ
คุยไกลบ่
ไอ้เคยลีแล้วก็บึกไง
สวัสดีคนดูร้อยเจ็ดท่านนะครับผม
เยอะเยอะนอกนอกพิงเยอะ
ไม่เคยเห็นพี่หญิงแล้วครับ
เคยอุ้ย ไอ้เคยลีแล้วก็บึกไง
อุ้ย ตกใจเลยพี่ ไก่กระโดดขึ้นหลังคานะครับ
เออพ่อเคยเออพ่อเบดูคลิปอยู่พ่อเคยลีแล้วก็บึกไงชาร์จแบบไว้ได้ยินปะเอวาสบายดี
ไม่เคยเห็นพี่หญิง เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับพี่พี่ เอฟ ซี
นั่นแหละอะไรนะ
วางเลย วางเลย
โอเคแค่ก็คุยเออพ่อพ่อเบเมอเออเออไม่ปิดไมค์ล่ะ
สวัสดีครับผม ติดตามดูอยู่ตลอดจ้า
อะไร
ขอบคุณครับ
เธอ
สบายดีไหม สบายดีครับพี่ อืม นี่ผมอยู่หน้าบ้านอยู่นะครับ ถ้าช่วงเช้าผมจะบอกเลยนะว่า อากาศดีมาก แล้วก็เราจะเจอหมอกเนี่ยหน้าบ้านนะครับ <coughs> ก็ผมจะบอกว่าพี่จินดาเนี่ยไปทำงานในเมืองแล้วนะครับพี่ๆ ก็อาจจะยังไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยได้เห็นกันนะครับ ก็ไปทำงานในเมืองเนี่ยได้เป็นเดือนแล้วนะทุกคน อืม เดี๋ยวขึ้นไปบนบ้านดีกว่าพี่ กล้องก็อาจจะสั่นหน่อยนะ เพราะว่าผมถือนะครับ รู้จักสอนมานานยังครับ
นี่
ผมรู้จักสอนตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ เพราะว่าเราอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับผม พี่ว่าหวัดดีพี่ เอฟ ซี หน่อย พูดด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม เก่งมาก สวัสดีคนดูร้อยห้าสิบท่านนะครับ พี่พี เอฟ ซี ท่านใดนะที่เข้ามารับชมไลฟ์นะ ผมขอคนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะครับผม ผมเนี่ยก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
บอกสอง
นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะ ผมถือแล้วแบบมันเมื่อยมืออะ ขออนุญาตนะครับพี่ๆ ปึ๊บ โอเค อืม นี่ โอเค สวัสดีคนดู ร้อยสามสิบเอ็ด ท่านนะครับ นะก็ต้องสวัสดียามเย็นด้วยนะ
แม่ทำไมถึงงาน
ขอสิบสองอยู่
แล้วพี่หญิงไปไหนครับ พี่หญิงนี้อันนี้ผมยังไม่ทราบเลยนะว่าไปไหนนะครับ ไม่เคยเห็นเขาลงคลิป ใช่ พี่หญิงเนี่ยไม่รู้ว่าไปไหนนะพี่ๆนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้ผมยังไม่ทราบนะว่าพี่หญิงเนี่ยไปไหนนะครับ แต่ว่าพี่จินดาเนี่ยไปทำงานที่เมืองนะครับผม <coughs> พี่ตาก็ไปทำงานที่เมืองนะ พี่หนุ่มพวงมีได้
นะคะพ่อหญิงพ่อหญิงไปไหนดีค่ะพ่อหญิงจะพ่อหนูเจียได้จ้าจ้าจ้า
อืม
ป้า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 
มันก็ถึงจะปิดไมค์คุย
อืม
ไม่
ใครที่แดะ
ก็
เลือก
มันไปไม่จูบพูดละ
แป๊บหนึ่งนะพี่ แล้วน้องๆที่น้องจินดาดูแลยังอยู่ไหมคะ ก็น้องมีบุญเนี่ยก็อยู่ที่ไร่พี่จินดานะครับ อยู่กับแม่พี่จินดานะกับป้าวาสนานะครับ ช่วงเย็นนี่คือแบบยุงเยอะมากเลยทุกคน ก็ปีหน้าเนี่ยพี่จินดาเนี่ยก็อาจจะกลับมาทำคลิปนะครับพี่ๆระวังยุงนะพี่วายุงเยอะ พี่อนุพงษ์เอามีนะครับ ช่วงเย็นคือแบบยุงเยอะมาก จินดาไปทำงานอะไรเหรอ
ที่จะเป็น
พี่จินดาเนี่ยทำงานโรงงานนะครับ น่าจะเป็นโรงงานมาม่า
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ไม่ก่อ
อืม
พี่จินดาทำงานโรงงานมาม่าครับผม
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ครับกี่เลย
อ๋ออ๋ออ๋ออาจารย์อันนี้เยอะเก่งมาก
ลองข่าวแล้ว
มันต้องมีบาร์จันเลยโทษทีนะจะเอาอย่างนี้
โชคดีของน้องมีบุญ และป้าวาสนานะคะ ครับผม พี่จินดาไปพี่วายกระโดด น้องมีบุญกับป้าวาสนานะอยู่ที่ไร่นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ยกันยกันเนอะก็
ถั่วเนี่ยออกออก ถั่วคือแบบออกเยอะมากนะครับ ถั่วตอนนี้ออกเยอะมากเลยนะ ก็เลยมีงานให้ทำแบบทุกวันเลยอะนะครับผม
โอ้ยกันเนอะก็
น้องสวย
นางดี
ยกสู้กันเนี่ยบ้านเดียว โอ้โหนี่จริงโอ้โห อ่ะ
อ่ะ
น้องฟ้าใสยังอยู่หรือเปล่า
นี่จริง
น้องฟ้าใสเหรอครับ
โอ้โห
ก็อยู่ครับผม
โอ้โหช้ามัน
สวัสดีคนดู เก้าสิบหก ท่านนะครับ
อืม
ก็ใครมารับชมไลฟ์ผมเนี่ย ผมขอคนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะ ก็อีกสักพักหนึ่งเนี่ยผมก็จะปิดไลฟ์ละ นั่งคุยกันก่อนนะครับ
ยกันเนอะก็
เย่ปะ
ที่อะไรเนอะ
อืมไอ้วะแก
ก็ทำเป็นเลยเนอะ
ฝนตกเห็ดขึ้นยังน้องเบส
แล้วคุณเล่เราหนีบ่
ยังครับ ฝนเนี่ยก็ตกนะครับ แต่ว่าเห็ดเนี่ยยังไม่ออกเลยนะ ผมคิดว่าอาจจะไม่กี่วันอาจจะออก แต่ว่าต่างหมู่บ้านเนี่ยออกแล้วนะพี่พี เอฟ ซี <coughs> แต่ว่าตรงบ้านผมเนี่ยยังไม่ออกเลยนะ อยากไปชมป่าชมเขาแถวบ้านน้องเบส วิวสวยมาก มาได้ครับผม ถ้ามาผมก็จะพาไปนะ <coughs> ต้องบอกว่าวิวสวยมากนะครับ เพราะว่ามีที่ที่ท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมาก <coughs> ไปก่อนนะพี่เบสครับผมครับ ขอบคุณมากนะที่เข้ามารับชมไลฟ์ผมนะ อืม นี่นะน้องหญิงก็อยู่นี่นะครับพี่ๆ นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
น้องหญิงก็นั่งอยู่ข้างๆผมนะ นมาคุยเหียงแสง สวัสดีคนดู เก้าสิบ ท่านนะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะพี่ๆ เอฟ ซี นานๆทีผมเนี่ยจะได้ไลฟ์สดนะครับ พี่เห็นแต่ป่าปูนกรุงเทพค่ะ อ๋อ ถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยก็น่าจะเจอพวกตึก <chuckles> ไม่ได้ อาจจะไม่ได้เจอวิวแบบในป่าในเขาแบบนี้นะพี่ๆนะ
ใช่
ในกรุงเทพก็จะมีพวก <chuckles> แบบตึกเยอะอะ ผมก็เคยไปอยู่นะครับ ผมไม่ชอบเลย ในเมืองก็แบบคนเยอะอะทุกคน ตึกก็เยอะ ไม่ค่อยมีป่าแบบแถวบ้านผมนะ น่ารักมากจ้าน้องหญิง นี่นะครับพี่ๆ
ขอ
คุณได้ปะ
น้องหญิงตอบน้องหญิงสวัสดี
นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
น้องหญิงเนี่ยก็ต้องดูเล็บนะพี่ๆนะ เพราะว่าต้องหาลาย
บอกเลยอุ่น
ลายเล็บ อืม แล้วก็อาจจะมืดหน่อยนะครับ พี่เบคคะ น้อง น้องจูนสวัสดีค่ะ อะไรเนี่ย พี่มากับให้กำลังใจลพบุรีครับพี่ ครับผมครับ พี่ว่าอย่าเล่น เห็นป่าแล้วอยากไปนั่งสมาธิมากๆ มาได้นะครับ ถ้ามาผมก็จะพาไปนะครับ หญิงเล็กกลับบ้านแล้วหรือ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
น้องสาวของน้องหญิงเนี่ยกลับไปแล้วนะ เพิ่งกลับไปได้เมื่อเย็นนี้
ใช่
อืม พรุ่งนี้เนี่ยก็อาจจะมาเที่ยวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาจจะมาหาน้องหญิงนะครับ กดให้แล้วนะน้องเบส ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เหมือนตายียี
ซอคิดว่าจะแบบเมียบอก
สวัสดีคนดูแปดสิบสี่
เขาว่าอยู่เลยเลย
ท่านนะครับผม เออ ดูข้างล่างผมดิ เริ่มมืดแล้วด้วยนะครับ สวัสดีคนดู หนึ่งร้อยสิบหก ท่านนะ
จะไม่ติด
กินข้าว ไปกินข้าวไปพี่ว่ะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะพี่ เอฟ ซี นะ นานๆทีผมจะไลฟ์สด ไม่ค่อยได้เห็นน้องหญิงเล็กกับน้องติวเลย อืม ใช่ ไม่รู้ว่าทำงานรับจ็อบข้างนอกหรือเปล่านี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะทำงานรับจ็อบข้างนอกนะ ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิป สบายดีนะ สบายดีนะครับ สบายดีนะครับ พี่ไม่เจอกันนานเลยค่ะพี่ ค่ะพี่เหรอ ครับ สวัสดีครับ สบายดีครับ จากเพชรบูรณ์ ครับผมครับ โรเจอร์
แล้วก็
ใกล้แขวไส้แขวแบบอยู่นึงก่อนไปกินข้าวก่อนไป
หมด
กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะพี่พี เอฟ ซี ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ไม่ก็อยู่อะ
นี่ น้องหญิงกับน้องเอวานะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะพี่ๆเราก็เพิ่ง
อืม
น้องหญิงก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
อืมอืม
ใช่ค่ะ
นะครับ ผมก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จเหมือนกัน
อืม
ไปกินข้าวดีกว่า ก็ฝากติดตามช่องน้องหญิงกันด้วยนะครับพี่ๆ
อืมก็จะจับแต่โทรศัพท์หน่อยนะคะน้องหญิงก็
เอ้ยกลัวแม่
น้องหญิงถือโทรศัพท์หน่อยนะคะ
แค่ แค่ก็มีก็ก็เลยแบบว่าหยิบตอบแชทลูกค้าเขา
นั่นก็นักการพอไกลมาไกลเหลือเกินละ
อืม
อืมอืม
แฟนของแฟนของเบส
อืม
ไม่ได้ลงคลิปเหรอไม่
อืมค่ะ ค่ะ
ไม่ค่อย
เห็นไม่เห็นลงคลิปเลย
อืมยิ้ม
ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปนะเพราะว่าน้องหญิงเนี่ย
น้องหญิง รับจบของ
รับจ็อบข้างนอกนะครับผมก็ทำเล็บนะครับ
ไข่
อ่ะ
น้องหญิงไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปนะครับ ส่วนมากผมก็จะเข้าไปถ่ายคนเดียวเข้าป่า
ยาสิเนาะ
นะครับน้องหญิงก็ทำเล็บนะพี่ๆนะ ลูกสาวน่ารักจังลูกเบส ขอบคุณมากเลยนะครับ
เดี๋ยวนะก็ ไม่ใช่สิเนาะก็คือ
เพื่อนนั่งดิ
อืม
คือเรื่องก็
น้องเบสไม่ได้ติดตามนานเลยจินดาเลยสบายดีกันนะคะยังคิดถึงทุกทุกคน ครับ สบายดีครับผม
ไม่ใช่เลย
เน็ตก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลย
เนี่ยถ้าแบบ พี พี เอฟ ซี มาเที่ยวสามารถมา
พี่ว่าไม่ต้องดูก็ได้
กางเต็นท์ได้นะคะเพราะว่าบรรยากาศแถวบ้าน
ใช่ ทำคลิปทำเล็บ ก็ได้นะคะน้องหญิง
ก็ได้นะน้อง น้องหญิงก็อยากจะถ่ายอยู่นะคะแต่ว่าไม่มีคนถือกล้องให้ เพราะทำเล็บอะหลายชั่วโมงมากเลยนะคะกว่าจะได้
ใช่
แต่ละนิ้วอะค่ะถ้าแบบว่างานยากๆอะค่ะ
อืม ใกล้จะมืดละหนึ่งทุ่มกว่า
ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะตอนเย็นน้องหญิงเนี่ยชอบมากเลยนะคะเวลาทำเล็บแล้วลูกค้ามาทำเล็บมีแต่ลูกค้าบอกว่าบรรยากาศที่บ้านของน้องหญิงอะ ดีมากเลยนะคะ
ลองถามน้องหญิงว่าอยากกลับไปเป็นสาวลับแลอีกเปล่า อยากกลับไปเป็นปะ สาวลับแล
ถามว่า อยากไปไหมก็ ยังนะคะ เพราะว่าเรามันเป็นที่เกิดของเรานะคะ
อืม
พี่ ๆ เอฟ ซี เราก็จะอันนี้ก็ไม่ได้นะคะ แต่ว่าน้องหญิงอะออกมาอยู่ที่เมืองมนุษย์แล้ว น้องหญิงก็
มาม่ามาม่า
อาจจะเข้าบ้างนานๆทีนะคะ
มาม่า มาม่า
ตั้งกล้องเลยค่ะ
เพราะว่าน้องหญิงอะทำเล็บนิ้วหนึ่งถ้าสิบต่อคนก็นานอยู่นะคะ ประมาณถ้างานยากๆเลยก็สี่ชั่วโมงได้เลยค่ะ
ใช่
น้องหญิงอะมือใหม่ทำยังไม่ค่อยเก่ง
มือใหม่ แล้วป้าวาสนากับน้องมีบุญกลับถ้ำแล้วเหรอ ป้าวาสนากับน้องมีบุญเนี่ยยังไม่กลับถ้ำนะครับ อยู่ที่ไร่ของพี่จินดานะ
ใครดี
ตอนนี้เนี่ยก็อยู่กับแม่นะครับ อืม อยู่กับแม่พี่จินดานะ
สบายดีไหมคะ
ที่ไร่ เพราะว่าช่วงนี้งานเยอะหน่อยที่ไร่นะ เพราะว่าแม่พี่จินดาเนี่ยปลูกถั่วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะเลยอะ เก็บได้ทุกวันเลยนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีนะ ก็โลละสิบบาทนะครับ ถั่วนี้ก็โลละสิบบาท ตอนนี้ปลูกถั่วอย่างเดียว เป็นถั่วฝักยาวนะพี่
เดี๋ยวถ้าน้องหญิงว่างๆ เดี๋ยวน้องหญิงจะมาทำคลิปทำเล็บให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูนะคะ
ครับ ก็ฝากติดตามน้องหญิงด้วยนะ
ใช่ ค่ะ
นี่ครับ
ทำคลิปแบบตัดเป็นตอนๆได้ค่ะ ครับ ได้ครับ
น้องหญิงอะ
那么有一个
น้องหญิงอะอยากทำคลิปทำกับข้าวนะคะพี่ๆ เอฟ ซี แต่ว่าน้องหญิงอะแบบยังไม่ค่อยว่างอะค่ะ
ใช่ น้องหญิงไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะ
ก็ทำงาน
ป้าวาสนากับน้องมีบุญไม่กลับถ้ำแล้วเหรอ ก็นานๆทีกลับนะครับ ช่วงนี้ก็มีงาน ก็เน้นทำงานอยู่นะครับ สวัสดีค่ะน้องเบส แล้วน้อง แล้วก็อะไรนะ แล้วน้องหญิง น้องเอวาน่ารัก
นะคะ
น้องของน้องหญิงไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วหรือ น้องหญิง อะไรเนี่ย เพราะได้ถ่ายคลิปแล้วหรือ ช่วงนี้ฝนตกถ่ายคลิปลำบาก
ทำ
ใช่ ช่วงนี้ฝนตกถ่ายคลิปค่อนข้างที่จะลำบาก นะครับ เอฟ ซี เสมอก็สู้ๆ ขอบคุณมากเลยนะครับพี่วันชัย
ขอบคุณค่ะ
ก็เกิดค่ะ
ครับที่ให้กำลังใจเรานะครับ
ก็เกิดค่ะ
จบโล
ใช่ใช่
น้องหญิงอะอยากทำคลิปถ่ายคลิปทำกับข้าวหน้าบ้านนะคะ เพราะว่าตอนเช้าอะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ แต่ว่าน้องหญิงอะทำเล็บด้วยก็เลยไม่ค่อยว่างนะคะ เพราะว่าต่อคนก็หลายชั่วโมงอยู่ค่ะ น้องหญิงก็เลยแบบไม่
ก็ตีไปสัก สี่ ชั่วโมงกว่าจะ
ค่ะถ้าอะไรยากๆ
ได้นะครับ
เพราะว่าน้องหญิงอะแบบไม่ค่อยว่างเลยค่ะ แต่ว่าน้องหญิงก็อยากทำคลิปถ่ายคลิปนะคะพี่พี เอฟ ซี เดี๋ยวน้องหญิงว่างเดี๋ยวน้องหญิงจะมาถ่ายคลิปทำเล็บให้ดู แล้วก็ถ้าว่างเลยจะทำคลิปทำกับข้าวให้พี่พี เอฟ ซี ได้ดูนะคะ
อืม ช่วงนี้ฝนตกดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ครับผม ขอบคุณมากนะครับ เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ ครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ <coughs> ช่วงนี้ก็เข้า เข้าฤดูฝนแล้วนะพี่ ๆ ก็การเข้าป่าเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากหน่อย ลูกสาวน้องเบจ อะไรนะ ลูกสาวน้องเบจค่ะ น้องหญิงหน้าเหมือนกัน อืม ครับผม กินข้าวเสร็จ
ไม่ได้
กินน้ำ กินน้ำเลยจ้ะ
อันนี้นกขนมค่ะ
อย่าตากฝนกันนะ เดี๋ยวมันจะไม่สบายหนักครับพี่ ครับ
อันนี
กว่ามาเนี่ยค่ะ
้
ฮะ
จ๋าหนูหนู
ที่เรากว่ามาเนาะ
อันนี้ปอหนูหน่อยสิอันนี้ปอหน่อยสินี่นะ
อะไร
อืม
นี่นะมันน้หญิง
ป้าจะบอกว่า
ไม่ปวดค่ะ
ป้าจะบอกว่าน่ารักเหมือนกันเลย เหมือนแม่ลูกแท้ๆ ครับ สวัสดีค่ะน้องเบส สวัสดีนะคะ
น้องหญิงอยู่กับเอวาจน
อ๋อสบายดีครับผม
อ๋อ
สบายดีครับ
น้องน้องเอวาอยู่กับน้องหญิงจนน้องเอวาชินแล้วนะคะ
แล้วข้าวไฟอ่ะ ไม่หญิง
บางทีก็เรียกว่าแม่บ้างบางที
ไม่หญิงอ่ะ
บางทีก็เรียกว่าพี่หญิงบ้างนะคะพี่พี
ไม่หญิง
เอฟ ซี อ่ะ
ไม่ไฟอ่ะน่าน่า
ว่างๆให้น้องหญิงทำกับข้าวเมืองลับแลโชว์หน่อยนะ
ก็มาม่า
น้องเบสได้ครับผม
นะ
ได้ค่ะ
มาไปที่เจอนะเจอฟ้า
ส่วนมากในเมืองเนี่ยก็จะกินแต่พวกผัก
ที่เจอ
ใช่
เจอ
ผล
ผัก
ฟ้าที่
ไม้
พริกผลไม้
มาวุ้เลยนะ
ใช่
เนื้อนี่ส่วนน้อยนะครับพี่ๆ เนื้อที่เขาจะกินกันน้อยมาก
แต่น้องหญิงอ่ะชอบกินผักมากเลยนะคะ ชอบกินผักชอบกินน้ำพริก
เอา เอา เอาไว้เยอะดีค่ะเมื่อกันเลย
แค่ถ้าน้องหญิงกินข้าวก็กินกับผักน้ำพริกได้แล้วค่ะ
หรอ
เอา
ไปถ่ายคลิปกับสอน
เฮ้ย
เห็นแล้วก็ขำนะ ครับ ไปกับสอนนี่ต้องลุยตลอดเลยนะครับพี่ๆ รอชมคลิปของน้องหญิงนะคะ
ฝากพี่พี เอฟ ซี ติดตามช่องน้องหญิงด้วยนะคะ น้องหญิงได้ถ่ายคลิปไว้แล้ว แต่ว่าน้องหญิงแค่ยังไม่ได้ ช่วงนี้น้องหญิงไม่ว่างลงคลิปเลยนะคะพี่พี เอฟ ซี
อืม ก็อย่างที่ผมบอกแล้วนะว่า ทำเล็บข้างนอกนะครับทำงานข้างนอก
ใช่
น้องเบจเจอยายช่วยหรือยังคะ
ไม่
อ๋อ วันนั้นผมไปนี่ผมยังไม่เจอยายช่วยเลยนะครับ
ไม่เคยช่วยเหรอเนี่ย
ก็ทีแรกวันนี้ผมกะจะขึ้นไปหาแกนะ แต่ว่า
เจอก็มา
ไม่ว่างนะติดธุระซะก่อนนะครับ
เฮ้ย เจอกว่า
พี่ก็เป็นคนชอบกินผักเหมือนกัน
เจอกว่า
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะให้ช้าแล้วแบบนี้
กินข้าวกันยัง กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ
อะไรนะโห
ร้องเสียงหลงเลย เหมือนสอน อ๋อ ครับ ดีแล้วลูก ช่วยกันทำงาน จะได้มีเงินเยอะๆขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆเรื่อง
เอาหาตาไป เออหนูนะ
ทุกๆเรื่องอะไรครับ
โอ้หนูนะโนโนโน
เธอคุณคิง
โนโนโน
เนเบอร์พูล
โนโนโน โนโนโน
ครับพี่ครับ
โน
อีกสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะปิดร้านแล้วนะพี่ๆนะ
โน
ดีเลยคิดถึงก็
เจ็บฝา
ก็ไป
ยายก็ อันนี้นี่ไม่ใช่เยอะ
เบิ้ลทำไม
โอ้ย
น้องเอวากี่ขวบแล้ว ใช่แล้ว
ซื้อ มีเบ
น้องเอวาก็สามขวบแล้วนะครับ เข้าเรียนแล้วนะพี่
เดี๋ยวพูดนะพี่อะไรพี่
ๆเสียเยอะ
ในบ้านบ้าน
อืม สามขวบแล้วนะครับ น้องเอวาสามขวบแล้ว เข้าเรียนแล้วนะ อนุบาลหนึ่ง น้องจินดาไปไหนน้องเบส พี่จินดาไปทำงานในเมืองนะครับผม พี่จินดาเนี่ยทำงานในเมือง
你话头阿里
สวัสดีคนดูร้อยยี่สิบท่านนะครับ
เห็นไหม
就是那个
เห็นไหมลูก
ไม่ไม่ที่ที่อาบางอยู่บ่
มา
อืมสามีนั่นแหละ
มา มาปิดแล้ว
พี่นาทำงานในเมืองแล้วนะครับ
มา มาเปลี่ยนแล้ว อ่า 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 อ่าก็จบแล้ว
บาลิกา
ใช่
นี่โดนไลฟ์เลยอยู่ช่องค่ะ หนูกว่าคน
เออตาโอ้
นำมาลา
อืม
ตา
เป็นไลฟ์ในฟองนี่วะ
โอ้ตา
ก็โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยว
โอ้โอ้ ตา
จะลองไปไลฟ์สดในช่องน้องหญิงดูนะครับพี่ๆ
โอ้โอ้โอ้ ตา
เอฟ ซี
ค่ะ
โอ้
เหมยนั่นนะทำไมเบอร์
โอ้ตา
นั่นแหละ
โอ้โอ้ตา
โอ้โห
หรือเปล่า
โอ้ตา
สวัสดีจ้าน้องเบสเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์ไลฟ์สดต่อที่ช่องน้องหญิงนะครับ
โอ้ตา
เออ เดี๋ยวน้องหญิงฝากติดตามช่องน้องหญิงด้วยนะคะพี่พีเอฟ
โอ้ตา โอเค
ซี หญิงสาวเดินป่านะคะ
สวัสดีจ้าน้องเบสสวัสดีครับ
เอ้ย
มองไม่เห็น
แม่แม่น้องหญิงยังมีแม่น้องหญิงเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับ
มีชีวิต
ยังมีชีวิตอยู่นะครับผม
แม่
ก็โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวไปเจอกันที่ช่อง
เฮ้ยแมลงอะไรอ่ะ
ช่องน้องหญิงนะครับเพนหน้าพลีเดี๋ยวไปเจอที่ช่องน้องหญิงนะครับ
ค่ะ
พี่เดี๋ยวผมจะอาจจะไปไลฟ์สดที่ช่องน้องหญิงนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะที่
กด นะ
เข้ามารับชมไลฟ์ผมนะครับพี
หกเลย
เอฟ ซี ก็นานๆทีผมเนี่ยจะไลฟ์สดนะครับผมอ่าก็ต้องลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปเจอที่ไลฟ์สดช่อง